มืดไปเปล่า
ฮะโอเคพอได้
ได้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 
ได้นะ
อยู่นะโอ้ยยกสี่ยังพักทันเหมือนเดิมเลย
ครับผม
อาชีพเท่าไหร่วันนี้
อาเจียนเท่าไหร่นะ
อาชีพเท่าไหร่พี่เอ
แปดหมื่นครับ
แปดหมื่น
แปดหมื่น
แปด
แปดหมื่น
บาท
หมื่นครับจากน้องกล้วยฉวาง
เออ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
แล้วก็ลูกพี่อีกสามหมื่นครับ
สามหมื่นแปดหมื่นเกือบแสนหนึ่งแสนหนึ่งยกเดียวเลยนะ
ครับ ครับ
อืม
พี่พี่เอเอาถามนิดนึงเอาถามถึงแผนการชกวันเนี้ยสามยกแรกมันเป็นยังไงเนี่ย
สามยกแรกผมดูไล่ไล่ไล่แขนนะกลางยกสามนะไล่แขนไม่ทัน
เออ เออ
มาไล่ทันตอนปลายปลายยกสาม
อ๋อเริ่มไปไปนะไปไปเริ่มเห็นแสงมันมาหน่อยนึงนะ
อ่า ครับเริ่มไล่แขนได้
เออ
แล้วหมดสามยกผมก็บอก บอกว่าให้เดินเร็วๆ
เออ
เดินไปมีอาวุธนำด้วยมีหมัดด้วยมีต่อยท้องต่อยหน้าไปด้วยอะไรเงี้ย
เออ ครับเอ้า
แล้วก็มีลูกขวางหน้าสู้
เอาก็ที่ผ่าที่พูดมาเมื่อกี้มันก็เข้าล็อกก็
ครับ
ก็ทำได้หมดเลย
จังหวะทำได้พอดีจังหวะทำได้พอดีครับ
ทำได้หมดเลย
ครับจังหวะทำได้พอดีครับ
วันนี้กลายเป็นมวยหมัดเลยเหรอเนี่ย
ก็มันมันเคยนั่นอยู่ด้วย
นะ
เพราะว่าถามว่าน้องเพชรเนี่ย
กันกัน
อาวุธเขาไวนะ
เออ
อาวุธเขาไวนะ
โอ้โห
อาวุธสวยงามด้วย
สามยกแรกนี่ถือว่าเป็นพระเอกเลยนะ
ครับเก่งเก่ง
เออ
น้องคนนี้โอกาสเป็นยอดมวย
ครับ
แทน เพราะเคยอยู่ด้วยกัน
เอาเคยอยู่ด้วยกัน
เคยอยู่ด้วยกันไม่เป็นไรก็แพ้นะเป็นเกมกีฬาลงมาแล้วก็เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมผมก็ยังรักเจ้าเพชร
อ่าครับเก็บกีฬาไป อืมครับครับ
เจ้าเพชรเนี่ยว่าตอนหมดยกเจ้าเพชรเดินมาก่อนผมร้องไห้เลย
เอาเหรอ
โอ้ลูกพี่ผมทำไม่ได้สู้พี่เขาไม่ได้ผมไม่ไล่เทคไฟหน้า
เออ อืมอืม
เจอใครก็ได้
ครับครับ
อืมมันชกอย่างนี้มันดีอยู่แล้วเพชร
ครับ
อ่า
พูดถึง
ก็ก็ ชนะไฟล์นี้เป็นที่น่าพอใจขนาดไหนอ่ะสำหรับ
ก็ถามว่าพอใจไหมมันก็พอใจแต่ว่าปัญหาคือที่ว่าน้องยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นิดนึงที่แขน
อ่า อืม เจ็บก่อน
ยังยังไม่สนิท
ก่อนชกใช่ไหม
คือคือแวววาวนี่
หรือว่าตอนซ้อม
เวลา
ชกครั้งหนึ่ง
ซ้อมซ้อม
ซ้อมเหรอ
แล้วก็เจ็บครั้งหนึ่งแล้วก็หายแล้วก็มาชกแล้วก็เจ็บ
เออ เออเออ
อยู่อย่างเงี้ยสลับไปสลับมา แต่ไม่เป็นไรก็เราก็พยายามแก้ไข
โอ้ ครับครับครับ
ด้วยอายุมวยเขาก็นานแล้ว
เหรออายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุมวยนานแล้วยี่สิบแปดแล้ว
โอ้ยี่สิบแปดนี่เหรออยู่หน้าไม่น่าถึงนะ
ครับยี่สิบแปดแล้ว ยี่สิบแปดแล้ว
เออ โอ
อ่ะถามน้องเลย
้เอาเอาเอาแปลว่าวันนี้เอาพูดถึงสามยกแรกเนี่ยมันเป็นยังไงมันมันมันยังไง
สามยกแรก
มันเครื่องมันร้อนช้าหรือมันอะไรยังไงหรือ
ไม่ครับน้องน้องก็ชกยาก
เออเออ
ชกเก่งเหมือนกันเขาชกยากเหมือนกัน
ถูกเกมเหมือนกัน แต่เราคิดว่าเกมเราเกมเนี่ยก็คือเราจะเร่งยกสี่ถูกต้องไหม
ใช่ไปปลายยกสามครับแล้วก็ยก
อ๋อไปอ๋อไปปลายยกสามเพื่อที่จะเข้ายกยกสี่นะ
แต่ยกสามยังไล่ไม่ไล่แขนไม่ทัน
เออเออยกสามสามยกเนี่ยคนละเรื่องเลยนะคือคือพอยกสี่เนี่ยมันมันยังไงอะออกออกไปเหมือนพี่พี่เอบอกแหละ
เร่งครับเร่ง
เร่งเข้าไปแล้วหมัดมันมายังไงเนี่ยปกติเราเป็นมวยหมัดด้วยป่ะเนี่ย
<laughs>
อ้าวแล้วแล้วมันมายังไงเอาหมัดเราเรียกว่าเราได้จังหวะต่อยเขายังไงอะ
มันมีจังหวะต่อยท้องครับ
ต่อยท้อง
ต่อย
ต่อยท้องเสร็จแล้วพอมีอาการไล่เข้าไปเลย
ครับผม
จังหวะไล่เข้าไปเนี่ยกะน็อกเลยมั้ยนั่นน่ะ
ก็ขายครับแต่น็อกไม่ได้
กะน็อก เออแต่โอ้โหเก่งยกสี่เหมือนเดิมเลยนะ <laughs> คือจริงๆก็
<laughs>
มวยมีห้ายกนะแต่แต่ยกสี่
มัน วันนี้ ไอ้ชกกันก็ชนะก็ไม่ภูมิใจเราเพราะนั่นมันก็ลูกศิษย์เหมือนกัน
เอ้าเพราะอะไรครับ อ๋อเคยเคยอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันมา ไม่ภูมิใจเอามันก็
อ่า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  ครับผม
พอน้องเพชรเขาก็เก่งอยู่เก่งอยู่
อ่าอ่าครับผมครับผม
ไม่ภูมิใจเท่าไหร่เราเราเราความจริงไม่อยากชกกันหรอก
ครับ ทางมวยมันต้อง
ทางมวยมันมาเราก็ต้องชกกัน
ทางมวยโปรโมเตอร์จัดมาอย่างนี้นะ
ครับ
เอาเอาเอา เป็นว่าหลังจากไฟต์นี้ไปแล้วนี่เราจะชกกันอีกไหมหรือไง
ไม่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 ชกแล้ว
ฮะ
ไม่ชกแล้ว
ไม่ชกแล้ว
ไม่ไม่ไม่ชกแล้วเพราะว่าเคยอยู่ด้วยกัน
ไม่ชกแล้ว
ครับเคยอยู่ด้วยกัน
แต่ไฟต์นี้เนี่ยที่ที่ที่ชกเพราะอะไรอ่ะ
เขา
เพราะว่า
คือมวยเนี่ยทางมวยมันต้องมาเจอกันพอดีใช่ครับแล้วตอนเนี้ยเราเนี่ยก็ต่อยอยู่สี่น้ำหนัก
เออเออต้องมาเจอกัน มันยังไง ครับ
ร้อยเก้าร้อยสิบสิบเอ็ดสิบสองเราก็อยากให้ต่อยแบบน้ำหนัก
เก้าสิบสิบเอ็ด โอ้
ถามว่าต่อยต่อยไกลก็ได้แต่ว่า
เวทเวทนี้ ครับ
ถ้าสำหรับเจ้าสิงห์เพชรคงจะเลี่ยงไปก่อน
อ๋อเรียกไปก่อน
เลี่ยงไปก่อนครับเลี่ยงไปก่อน
กับกับคนอื่นนี่ใครก็ได้
ครับในน้ำหนักเราเนี่ย
ได้ร้อยสิบว่าร้อยสิบได้หมด
ร้อย
เก้าเก้าถึงสิบเอ็ดเนี่ย
ได้หมด
เก้าถึงสิบสองเนี่ย
เก้าสิบเอ็ดสองเวทนี้นะเวทนี้นะเวทนี้นะ
ห้าน้ำหนัก ครับ ครับ
ได้ได้หมดเลยใช่ไหม